สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กวันนี้ป้าโมนา ก็อยู่ในมุมเล็กๆนะคะเนาะในพื้นที่ของเรานะคะ ก็คือพื้นที่ห้องพัก ตอนนี้ป้าโมนาเดินทางมาถึง เที่ยวบินที่ คอนบุรีโคราชแล้วนะคะ โคราชบ้านเฮาเนาะ วันนี้มาถึงเล่าให้ฟังเลยเนาะ วันนี้เดินทางเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือ1 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่ป้าโมนามาถึงเนาะเห็นไหมป้าโมนาอยู่นี่นะคะ ป้าโมนาเดินทางมาถึงนี่ก็1 สัปดาห์ ป้าโมนามารับลุงเมื่อเช้านี้นะคะ พอลุงเดินทางมาถึง ก็คือเวลาปกติของเขา แต่เขามาเร็วอ่ะ พอเขามาเร็วป้าโมนาอยู่ที่บางพลัดนะคะ ป้าโมนามาพักบ้านลูก หลังจากที่ป้าโมนาบินเมื่อวานนี้จากภูเก็ต บินจากภูเก็ต ภูเก็ตก็เลื่อน flight บินถ้าจริงป้าโมนาจะขึ้นเครื่องเวลา6 โมงกว่าๆเขาเลื่อน flight บินมาเป็น สองทุ่มห้าสิบห้านะคะ ของป้าโมนา ป้าโมนาก็โอเค ก็ต้องมาตามนั้น รอบนี้ป้าโมนามีซื้อของฝากไปขายนะคะ ที่ต่างประเทศนะ เนาะป้าโมนาคุยเรื่องของวันนี้ดีกว่า หลังจากเมื่อวานเดินทางมาแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านพี่น้องเอ้ยป้าโมนา ถึงบ้านตอน สองทุ่ม สองทุ่มห้าสิบ ป้าโมนาขอปิดทีวีแป๊บหนึ่งนะคะ สองทุ่มห้าสิบ สองทุ่มห้าสิบห้า สามทุ่มอ่ะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบป้าโมนามาถึงกรุงเทพมาถึงดอนเมืองสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบ พอมาถึงดอนเมืองสี่ทุ่มสิบอ่ะ ป้าโมนาก็หาแท็กซี่ ตอนแรกหาข้างล่างตรงชั้นที่เดินออกมา ก็โมนาเจอกับเล่าให้ฟังก่อนเนาะบนเครื่องก็มีกลุ่ม นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเสียงดังมากคุยกันแล้วมีปัญหาตั้งแต่การโหลดกระเป๋าเลยนะคะ กระเป๋าพวกนางอ่ะหนักมาก กระเป๋าที่หนักมากแต่เขาให้หนึ่งคนอ่ะก็คือ20 ถึง 30 กิโลคนไหนซื้อน้ำหนักก็คือ30 กิโลเนาะแต่คนไหนถ้าไม่ซื้อก็คือ20 15 กิโลนะคะ15 กิโลแล้วก็ถือขึ้นเครื่อง7 กิโล ของนางแต่ละคนนะคะ ที่ถือขึ้นเครื่องน่ะโมนาว่าเกิน7 กิโลเพราะว่าเขาเป็นไม่ได้ถือเป็นกระเป๋าที่เป็นแบบกระเป๋าล้อลากแบบพวกเรานะคะ เป็นถุงพลาสติกแบบถุงผ้าหิ้วอ่ะ เป็นถุงผ้าหิ้วนะคะเขาก็หิ้วมาคือมีปัญหาตั้งแต่กลุ่มนั้นแล้วเข้ามาเป็นกลุ่มอ่ะเป็นกลุ่มครอบครัว น่าจะสักประมาณ 4-5 ครอบครัว มีปัญหานะคะ โอเค หลังจากขึ้นมาบนเครื่องแล้วเรากะว่าคงไม่เจอแล้ว ที่ไหนได้กลุ่มเนี้ยนั่งอยู่ข้างหน้าเรานะคะ ห่างกันจากข้างหน้ากลุ่มนี้ก็คือ 2-3 แถว แต่นางนั่งเต็ม2 แถวเลยก็โอเค เสียงดัง ลูกร้องเสียงดัง แล้วเวลานั้นเด็กที่อยู่ในเครื่องอ่ะ อยากจะหยิบอะไรก็หยิบนู่นนี่นั่นจนแบบแอร์เขาก็เดินมาบอกนะคะ ว่าอย่าลุกอย่าหยิบให้อยู่นะให้อยู่นั่งในพื้นที่ก็เพราะว่าแค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะคะ แค่ชั่วโมงเดียวเนาะ หลังจากนั้นมา พอมาถึงปลายทาง เรารอรับกระเป๋า เรามีความรู้สึกว่า คน เขาอาจจะ ทางบ้านเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่โมนาก็ได้ยินเขาพูดนะคะ ได้ยินเขาพูดว่าโซนนี้เขาจะแอนตี้กับ ชาวต่างชาติโซนนี้เขาจะแอนตี้กับ เขาเรียกว่าอะไร สาวประเภทสองอะนะ สายตาเขาจะดูเหมือนไม่ค่อยโอเคแล้วพอคนไหนจ้องที่ไม่โอเคกับสายตา ที่โมจ้องคนอื่นไม่โอเคโมนาชอบจ้องจ้องกลับเลยนะคะโมนาเขายืนจ้องมาโมนาก็ยืนจ้องกลับเลยโมนาไม่สนใจนะคะ เขาจ้อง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 เราก็จ้องกลับเลยจ้องให้รู้ว่าฉันก็จ้องเธอเหมือนกันอะไรเงี้ย คือไม่กลัวอะไรเงี้ย หลังจากที่เอากระเป๋าเสร็จโหลดเรียบโหลดสดโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะป้าโมนาก็ กลับบ้านอ๋อในช่วงที่จะกลับบ้านเนี่ย ตรงทางออกอะหารถแท็กซี่ค่อนข้างจะยาก โมนาต้องขึ้นไปชั้นข้างบนนะคะ ใช่ไหมชั้นสองเนาะ ชั้นสองขึ้นไปหารถก็เรียกคันที่สองก็โอเคได้นะคะ ก็ขับไปประมาณ เกือบชั่วโมง เกือบชั่วโมงนะคะ ถึงบ้านเนาะถึงอพาร์ตเมนต์ลูกพอถึงอพาร์ตเมนต์ลูกหิวมาก สั่งพิซซ่ามากิน เรากะว่าเราสั่งพิซซ่ามาถาดหนึ่งเรา199เราคิดว่าไม่รู้เราไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนะลูกก็ถามว่า แม่พอเหรอ99เอ้ยแม่พอเหรอ199สี่ชิ้นนะแม่ฉันเลยถามว่า แล้วเขาทำสามชิ้นไหมที่คำพูดของเราอ่ะ คือเราอยากจะสื่อกับลูกบอกว่า ก็ฉันหิวอ่ะฉันจะกินสี่ชิ้น ความคิดของโมนาคือสี่ชิ้นอ่ะมันเยอะแล้วนะคะสี่ชิ้นมันเยอะแล้ว แต่ลูกอ่ะเขาคงรู้ เพราะว่าเขาอยู่เขากินที่นี่นะคะเขาก็ต้องรู้ว่าสี่ชิ้นอ่ะมันขนาดไหน โอเค หลังจากที่พอพิซซ่ามาพี่น้องเอ้ย พิซซ่าสี่ชิ้น เท่ากับถาดเท่ากับจานเนี่ยจานกินข้าวเราข้างในนะคะ จานสีขาวนะไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้นะจานสีขาวข้างในนะคะ พื้นที่ข้างในอ่ะนี่แหละพิซซ่าสี่ชิ้น แต่ก็กินนะกินแต่ก็กิน โมนากินไปสามชิ้น ลูกกินไปชิ้นหนึ่งแล้วก็มีโมนาซื้อแบบเซตมาคู่กับขนมปังกระเทียมนะคะ ลูกกินขนมปังกระเทียมโมนาไม่กินนะคะ หลังจากนั้นมาก็โอเคป้าโมนาก็มาถึงบ้าน พี่น้องพอถอดกางเกงออก ผ้ากางเกงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเลอะประจำเดือนเนาะ ก็ผ่านไปหนึ่งวัน มาวันนี้พอขับมารถมากับลุงอีกโมนาก็บอกลุงว่าฉันมีประจำเดือนนู่นนี่นั่น ขับรถออกจากกรุงเทพเราเช่ารถนะคะ เช่ารถจากกรุงเทพมา สุวรรณภูมิเนาะ ไหลมาเรื่อยเที่ยวมาเรื่อยนะคะ มาถึงโคราชตอนนี้ก็อยู่ที่คอนบุรีก็จะนอนที่คอนบุรีนี่2 คืน แล้วก็จะไหลไปเที่ยวอุดรต่อนะคะ หลังจากที่โมนาขับรถออกจากกรุงเทพแล้วประมาณ ตั้งแต่ 6 โมงเนาะ6 โมงเช้าคือรับลุงกว่าจะนู่นนี่นั่นเสร็จรับรถอีกก็10 โมง 11 โมงนะคะ กว่าจะออกมา ขับมาเรื่อยๆจนถึงปั๊มน้ำมันก็เกือบจะบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงโมนาลงไปเข้าห้องน้ำ แย่เนาะเป็นผู้หญิงนี่แย่คือ เนาะมันมีรอบเดือนนี่มันแย่นะคะโอเคค่ะพอมาถึงคอนบุรีแล้วโมนาก็นอนหลับกันงีบนึง โมนาไม่ไหวเลยนะ อาบน้ำอาบท่าแล้วหลับลุงก็หลับไปงีบนึงพอตื่นมาอีกทีก็5 โมงจะ6 โมงเราก็เลยจะออกไปหาอาหารกิน โมนาก็ส่งข้อความหาญาติพี่น้องก็ไม่มีใครตอบนะก็ไม่เป็นไรเขาก็คงไม่ว่างนะ เราก็อยากตอบนู่นเราก็อยากเขียนว่าเขาอยู่ไหนนู่นนี่นั่นจะมากินข้าวด้วยกันไหมเพราะว่าเวลากินฝรั่งก็คือ6 โมงเย็นนะคะช่วงระยะ6 โมงเย็นเนาะก็ไม่มีใครตอบแล้วก็โทรหาก็ไม่มีใครรับก็ไม่เป็นไรนะคะโมนาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันพรุ่งนี้โมนาก็จะไปเยี่ยมญาติปกตินะคะก็คือ เยี่ยมพี่ชายก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอเขาไหมว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะคะเนาะหลังจากนั้นโมนาก็เดินหาอาหารกินโมนาก็เดินหาเรื่อยๆออกไปนอก ต้นไม้ใหญ่รีสอร์ทขวามือนะคะ โมนาก็เดินหาว่าโมนาจะกินตรงไหนเพราะว่าร้านอาหารบ้านเราส่วนมากก็เนาะก็ตามนั้นนะคะ พอไปเจอร้านอาหารโมนาก็สั่งอาหารมาหลายอย่างสั่งลาบมาให้ลุงลาบแล้วก็ผัดกะเพราไก่ หมูสามชั้นทอดแล้วก็ต้มยำทะเลต้มยำรวมมิตรทะเล ผลสุดท้าย3 อย่างกินหมดนะคะต้มยำรวมมิตรทะเล กินไม่ได้มันเผ็ดนะคะต้องห่อมาแช่ตู้เย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้ญาติพี่น้องที่เขากินได้นะคะเนาะ หลังจากนั้นมาโมนาก็จะเดินไปอีกไปหาซื้อของ พอโมนาไปเดินหาซื้อของโมนาก็ เห็นมีรถขายลูกชิ้น โมนาก็เลยเข้าไปจะดูลูกชิ้นโมนาว่าเนี่ยอันนี้รถอะไร ข้างๆมีรถขายแมลงพี่น้องนี่โมนาอยากจะอวดโมนาซื้อแมลง แมลงเขาขายถ้วยละ20นะคะโมนาก็เลยซื้อมา3 อย่างให้เขาทอดรวมกันเลยโมนาชอบกินแมลงค่ะโมนาก็ถามลุงว่าถ้าฉันกินแมลงในห้องเนี่ยได้ไหมหรือว่าจะให้ฉันไปกินนอกเขาบอกว่าไม่เป็นไรแล้วแต่เธอจะกินก็กินนะคะวันนี้โมนาก็เลยจะเสนอคำว่าแมลงนะคะโมนาซื้อแมลงมาค่ะ โมนาต้องรีบกินเดี๋ยวมันก่อนที่มันจะ ไม่กรอบนะคะเนาะโมนาซื้อแมลงมาเห็นไหมนี่แมลงของโมนานะคะ มากินด้วยกันมีใบมะกรูดทอดด้วยนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่ขยะเนาะ ขยะมันมีกลิ่นเราก็เดี๋ยวเราก็ต้องมัดปากถุงนะคะ มัดปากถุงสักหน่อยเนาะเกรงใจ เกรงใจคนที่อยู่ในห้องนะคะ เป็นห้องแอร์ เกรงใจลุงด้วยนะ ขนาดเกรงใจนั่งกินในห้องนะคะ นี่แมลงค่ะ มากินแมลงด้วยกันนะคะ อืมกิ้งกิ้งกิ้งอันนี้จัก จิ้งหรีดทอด ตัวดำเชียวตัวน้อยหนึ่งเนาะ โมนาแวะร้าน20 บาททุกอย่าง โมนาซื้ออะไรมามั่ง ซื้อช้อน ที่รีสอร์ทนี่ไม่มีผ้าเช็ดมือให้โมนาก็เลยซื้อผ้าเช็ดมือมาด้วยนะคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดทอดอร่อย มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นดักแด้ทอดนะคะ ดักแด้ทอดนะ แล้วก็มี จิ้งหรีดตัวดำๆใช่ไหมจิ้งหรีดน้อยอะนะ ใช่ไหมเขาเรียกจิ้งหรีดใช่ไหมจิ้งหรีดเนาะ จิ้งหรีดตัวน้อยๆเนี่ยสีดำๆนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีแมงอะไรอีก แล้วก็แมงอะไรตัวเล็กๆก็ไม่รู้อะแต่เห็นว่าเขามีสามอย่างอะโมนาก็เลยเอาทั้งสามอย่างนั่นแหละค่ะ ก็เป็นจิ้งหรีดเหมือนกันไหมแต่ทำไมตัวมันเล็กจังเขาเรียกอะไรอะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนาะเนี่ย โมนากินได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้น <laughs> อันนี้คือไม่ไม่มันไม่ได้หลายอย่าง มีจิ้งหรีด แล้วก็ตัวขาวๆที่โมนาบอกเมื่อกี้เหมือนคล้ายจิ้งหรีดอะแต่ตัวมันขาวๆเล็กๆอะ แล้วก็ดักแด้ สามอย่าง20อย่างละ20สามถ้วยก็คือ60 อืม อร่อยอร่อย โอเคค่ะมากินด้วยกัน